การที่ภาครัฐจะเวนคืนรถไฟฟ้าเอกชนเนี่ยเอามาบริหารเองจะกระทบรายได้บริษัทเอกชนผู้ได้รับสัมปทานเบื้องต้นเนี่ยประเมินว่ารายได้และกำไรสุทธิที่จะหายไปเนี่ยอาจจะลดลงนะคะเหลือ
หนึ่งในสามหรือหนึ่งในสี่ของฐานเดิมเลยนะ
เออ ถามว่าเยอะไหมก็ต้องไปถามภาคเอกชนว่าเขารู้สึกว่ามันเยอะไหม
นั่นแหละ ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราภายใต้ความฝันของรัฐบาลว่าจะมีรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายในทุกสายของรถไฟฟ้านับจากนี้คือเป้าหมายในการรวมรถไฟฟ้ามาไว้ที่ศูนย์กลางโดยรัฐบาลเป็นคนบริหารและจ้างเอกชนเป็นคนดำเนินการนะครับซึ่งตรงนี้จำเป็นจะต้องมีกฎหมายในการรองรับทั้งหมดและหนึ่งในกฎหมายสำคัญที่มีการร่างออกมาแล้วเดี๋ยวจะต้องผ่านขั้นตอนต่างๆต่อจากนี้คือพรบตั๋วร่วมที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการแล้วก็ให้ไปถกเถียงกันต่ออยู่
อืม
ซึ่ง
ถึงไหนแล้วเนี่ย
เมื่อเรามาเปิดเนี่ยก่อนที่จะไปถึงเล่าไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนว่ายี่สิบบาทตลอดสายมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงและมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหน
เออนี่ที่ฉันสนใจตรงนู้นเลยนะ
นี่ เอาตรงนี้เลยไหม
กันยาหกแปดเดี๋ยวก่อนแต่เราต้องมาจุดสตาร์ทมันก็ใช้เวลานะคะแต่ถ้านับ
สองปีเลยนะ
นับคำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนนี่นับตั้งแต่วันหาเสียง
นี่
เออประกาศนโยบายหาเสียงเลยครั้งแรกเนี่ยยี่สิบแปดเมษาปีหกหกปีที่แล้ว
ใช่แล้วก็พอปลายปีที่แล้วเนี่ยครม.อนุมัติหลักการนำร่องในสายสีแดงและสีม่วงก็เริ่มดำเนินการมาปรากฏว่าผ่านมาหนึ่งปีครม.ก็เพิ่งให้คลังคมนาคมได้ศึกษาแนวทางนี้เพราะว่าจัดทำทั้งเฮียริ่งทั้งต่างๆมาฟังจากหน่วยงานต่างๆแล้วเอามาทำเป็นร่างเนี่ยผ่านใช้เวลาหนึ่งปีเลยนะสามสิบตุลาคมที่ผ่านมาก็เริ่มมีการเห็นชอบนะฮะระบบพรบขนส่งผ่านร่างความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรวาระที่หนึ่งคือรับหลักการละ
อืม ใช่ อืม อืม
ในขณะที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนครม.อนุมัตินะอนุมัติให้ต่อ ยี่สิบ บาทตลอดสายในสายสีแดงและสีม่วงต่อไปอีกหนึ่งปี
ค่ะ
หลังจากนั้นไทม์ไลน์ก็มาสามธันวาคมอนุมัติหลักการร่างพรบตั๋วร่วมแล้วก็ธันวา
นี่ตัวร่วมมาสตาร์ทตรงนี้นะ
เออเออ
ไอ้วันที่สามสิบตุลาเนี่ยคือพรบระบบขนส่งทางราง
อ๋ออ๋ออ๋อใช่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 คนละตัวกัน
คนละกฎหมายกันแต่เกี่ยวไหมเกี่ยวด้วยเกี่ยวด้วยค่ะมันเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการเอาล่ะ
ใช่
ครม.ตั๋วร่วมเนี่ยมาสตาร์ทอนุมัติหลักการกันโดยชั้นครม.นะคะสามธันวาคม
สามธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง
ถัดมาค่ะก็มีการเสนอที่ประชุมสภาเพื่อพิจารณาเรื่องพรบตั๋วร่วมเป็นที่ประชุมใหญ่ของสภา
เสนอเข้าวาระวันเดือนนี้แหละ
แล้วเดี๋ยวมิถุนายนหกแปดเอ่อธันวาที่จะเสนอให้สภาร่วมกันพิจารณาเนี่ยเดี๋ยวรอวันที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเสนอเข้าไปวันไหน
ใช่นะคะ
แล้วก็ช่วงมิถุนายนเนี่ยที่ประชุมสภาก็อาจจะมีการตามไทม์ไลน์ที่เขาวางไว้อะนะ
อืม
ถ้าเห็นชอบผ่านสามวาระก็นู่นน่ะช่วงกลางปีหน้าและได้ใช้จริงคือกันยาหกแปดจะมียี่สิบบาทตลอดสาย
ใช่ ถ้าไม่ขยื่นไม่ยืดไปมากกว่านี้ลงมติได้ตามปกติอะไรแบบเนี้ยไม่ถูกตีตกอะไรไปก็จะเป็นตามนั้นนะคะทีนี้เราพามาดูกันว่า
อ่า ครับ
พรบตั๋วร่วมที่เริ่มสตาร์ทเมื่อต้นเดือนธันวาคมเนี่ยร่างเนี้ยหลักใหญ่ใจความเนื้อหาสาระคืออะไรทำไมจะต้องมีกฎหมายฉบับนี้ปรากฏขึ้นมา
นั่นล่ะ นะครับคือมีทั้งหมดเนี่ยเจ็ดหมวดนะฮะห้าสิบสามมาตราและมีบทเฉพาะกาลด้วยแต่ว่าในรายละเอียดมันมี detail ยิบย่อยแต่ผมคัดมาแล้วกันว่าในพรบตั๋วร่วมเขากำหนดโครงสร้างอำนาจหน้าที่การบริหารจัดการและบทลงโทษไว้ที่ใครอย่างไรและทำอย่างไรบ้างนะครับหมวดที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็จะไปใกล้ๆกันแต่เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่านิยามของตั๋วร่วมที่เขากำหนดไว้คือบัตรโดยสารหรือสิ่งที่ใช้แทนบัตรที่มีเทคโนโลยีตามมาตรฐานของสนข.เพื่อใช้ในการเดินทางข้ามระบบขนส่งสาธารณะ
อืม
โดยมีสองระบบสำคัญครับคือหนึ่งศูนย์บริหารจัดการรายได้กลางทำหน้าที่ประมวลผลรับส่งข้อมูลและคำนวณการใช้งานและธุรกรรมทั้งหมดและสองคือระบบออกบัตรโดยสารให้บริการออกบัตรหรือสิ่งแทนบัตรเพื่อชำระค่าโดยสารในระบบขนส่งสาธารณะทั้งทางถนนรางและน้ำมีอัตราค่าโดยสารร่วมตามที่รัฐบาลกำหนดไว้
นี่คือนิยามของระบบตั๋วร่วมมีสองอย่างนะคะทีนี้ในแต่ละหมวดค่ะหมวดแรกก็จะมีการตั้งและมีคนทำงานก็คือคณะกรรมการนโยบายระบบตั๋วร่วมนะคะก็จะมีบุคลากรมีใครบ้าง
นี่คือนิยาม
รัฐมนตรีว่าการคมนาคมเป็นประธานมีปลัดคมนาคมเป็นรองประธานมีกรรมการรวมกันเนี่ยไม่เกินสิบเจ็ดคนอำนาจหน้าที่ล่ะทำอะไร กำหนดนโยบายแนวทางระยะเวลาการดำเนินงานข้อที่สองกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและการคำนวณอัตราค่าโดยสารตั๋วร่วมตรงนี้ถ้าตามหาเสียงมันต้องยี่สิบบาทนะคะ
นี่ ใช่
อันดับต่อมาค่ะกำหนดนโยบายนำส่งค่าใช้จ่ายเงินกองทุนตั๋วร่วมต่างๆก็เก็บ จ่ายไปที่ไหนอะไรอย่างไรนี่คือหมวดหนึ่ง
นี่
หมวดสองค่ะ
ในบทบาทของกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นผู้อนุมัติออกใบอนุญาตทั้งหมดสามใบอนุญาตนะต้องไปขอจากรัฐมนตรีคมนาคมนะใบอนุญาตศูนย์บริหารจัดการรายได้กลางและจัดเก็บรายได้ของระบบ ใบอนุญาตออกตั๋วร่วมใครอยากจะเป็นผู้ออกตั๋วร่วมคุณต้องไปขอรัฐมนตรีคมนาคมในขณะเดียวกันใบอนุญาตให้บริการระบบตั๋วร่วมผู้ให้บริการที่เอาไว้คอยสับสลับสับเปลี่ยนสายเนี่ยก็ต้องไปขอกระทรวงคมนาคมนะครับในขณะเดียวกันทางด้านของสนข.สำนักนโยบายและการขนส่งและการจราจรนะครับก็ออกมีหน้าที่ออกประกาศออกระเบียบออกข้อบังคับออกหลักเกณฑ์บริการรหัสความปลอดภัยและกำกับติดตามตรวจสอบประเมินผู้ประกอบการทั้งหมด อำนาจอยู่ในกระทรวงคมนาคมเยอะมาก ในขณะเดียวกันผู้ที่ได้รับใบอนุญาตแล้วทำอะไรได้บ้างต้องดำเนินการตามเทคโนโลยีแล้วอันนี้ปกติบำรุงรักษาซ่อมแซมระบบตั๋วร่วมและอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลในการใช้บริการข้อมูลตรงนี้ถือเป็นหนึ่งในกฎหมายที่บันทึกไว้เลยนะว่าต้องจัดเก็บให้ดีจัดเก็บแล้วต้องนำส่งไปใช้ประโยชน์ได้นำส่งเงินเข้ากองทุนตั๋วร่วมอ่า
ทั้งข้อมูลและเงินต้องดูแล
อยู่ที่คือเอาง่ายๆว่าผู้รับใบอนุญาตจะต้องขอ คมนาคม
อืมแล้วก็ดูแลทั้งข้อมูลการใช้บริการและเงิน
ส่วนคมนา ใช่
ทั้งข้อมูลและเงินรับมาส่งเข้ากองทุนอะไรต่างๆ
ส่วนอัตราค่าโดยสารจะคิดจากอะไรบ้างค่าโดยสารตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือเขาตั้งเป้าว่า
อืม
ยี่สิบ บาท แต่ในกฎหมายไม่ได้เขียนว่า ยี่สิบ บาทครับ แต่กฎหมายคิด ให้ผู้รับใบอนุญาตคิดอัตราค่าโดยสารร่วม บูรณาการค่าโดยสารระบบขนส่งที่แตกต่างกันคำนวณค่าใช้จ่ายและผลตอบแทนที่เหมาะสม
อืม
รักษาความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย ไม่สร้างภาระเกินควร ส่งเสริมการแข่งขันที่เป็นธรรม ซึ่งตรงนี้ผู้รับใบอนุญาตต้องออกแบบ แต่ในขณะเดียวกันคนกำหนดราคาคือคณะกรรมการ
คณะกรรมการบอก
ดังนั้น สามฝ่ายนี้ถ้าจะทำอะไรคุยกัน น่าจะมีดีเทลในการคุยพอสมควร
ใช่ใช่ใช่ต้องมี detail แน่นอนนะคะทีนี้
เอาล่ะ
กองทุนตั๋วร่วมอย่างที่บอกอ่าเห็นเราจะเห็นขั้นตอนของการเก็บเงินและส่งเข้ากองทุนตั๋วร่วมเนี่ยนะคะทีนี้กองทุนตั๋วร่วมตั้งมาทำอะไรสามารถบริหารจัดการอย่างไรได้บ้างวัตถุประสงค์กันก่อนค่ะการมีกองทุนนี้ก็เพื่อที่จะสนับสนุนตั๋วร่วมตั๋วร่วมนี้ไม่ได้ใช้แค่ รถไฟฟ้านะคะ
อ่า
เพราะเขาใช้หมดเลยทั้งล้อรางเรือด้วย
ใช่
อ่าล้อเนี่ยจะเป็นอะไร ขนส่งขสมก
ขนส่งทางอ่าบขส
อ่าแบบนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ
รางก็รถไฟฟ้าอย่างที่ได้เห็นกันนี่แหละเรือก็คือการเดินทางอาจจะเป็นเรือด่วนอะไรต่อมีอะไรเดี๋ยวไปดูรายละเอียด
ใช่
แล้วก็ตั้งมาเพื่ออุดหนุนประชาชนในการใช้บริการระบบเนี้ยล้อรางเรือ
ทีนี้นี่
แหล่งเงินนี่แหละ
ประเด็นที่ถกเถียงกันมานานแล้วก็ทำให้พรบเนี่ยร่างกันนานนานเนี่ยเพราะว่าแหล่งเงินเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมซึ่ง
อืม
แหล่งเงินแรกเนี่ยเป็นเงินประทุนเงินทุนประเดิมจากรัฐเนี่ยอันนี้ปกติทุกกองทุนตั้งมาเนี่ยถ้าเป็นของรัฐก็จะมีการประเดิมกองทุนอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้แหล่งเงินอื่นๆมีระบุเอาไว้ด้วยว่ารัฐบาลจัดสรรงบประมาณประจำปีเป็นหนึ่งในนี้นะ คือในกรณีถ้าดูแล้วสภาพคล่องไม่โอเครัฐยัดอัดเงินเข้าไปได้
อืม
แล้วก็ค่าธรรมเนียมการออกใบอนุญาตอันนี้ปกติเงินจากผู้ให้บริการกำไรส่วนเหลือส่วนขาดเก็บมา ศูนย์ จุดกี่เปอร์เซ็นต์หรือกี่เปอร์เซ็นต์ของค่าโดยสารของกำไรใส่เข้าไปด้วย
ค่ะ
รายได้จากค่าปรับทางปกครองนะครับเงินบริจาคแล้วก็ดอกผลของเงินหรือทรัพย์สินของกองทุนที่บริหารจัดการ
อืม
เอาละแหล่งเงินตรงนี้ ถามว่าชัดไหมเขียนเหมือนจะชัดแต่ยังมีขั้นตอนของการถกเถียงกันอยู่ว่าจะเพิ่มหรือจะลดอะไรต่อ มีส่วนการใช้จ่ายของกองทุนล่ะเงินในกองทุนเอาไปทำอะไรบ้าง ส่งเสริมอุดหนุนผู้ประกอบการสนับสนุนผู้รับใบอนุญาตพัฒนาศูนย์บริหารจัดการสนับสนุนเงินลงทุนระบบค่าจัดเก็บโดยสาร ให้เงินกู้ยืมเพื่อพัฒนาระบบผู้ประกอบการรายใดเงินไม่พอมากู้
อืม
สนับสนุนการวิจัยและพัฒนาและเป็นค่าใช้จ่ายดำเนินงานภายใต้สำนักงานของกองทุนด้วย
ถูกต้อง
นี่ทั้งหมดตรงนี้ส่วนหมวดอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของบทกำหนดโทษและ
ค่ะ มีอีก ใช่ ก็จะมีการสั่งพักใช้เพิกถอนใบอนุญาต ถ้าเกิดทำฝ่าฝืนกฎหมายนะคะ แล้วก็บทลงโทษที่ว่าจะมีโทษปรับอะไรอย่างไร ก็จะมีคณะกรรมการพิจารณาโทษตรงนี้ บทเฉพาะกาล อันนี้ก็จะบอกว่าหลังออกกฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าโดยสารร่วม หลังออกพรบก็จะมีกฎกระทรวงตามมานะคะ
ครับ
ในการกำหนดอัตราค่าโดยสารตั๋วร่วม
ใช่
รัฐเอกชนเองก็ต้องมีการเจรจาแก้ไขสัญญา คือถ้าตรงนี้คลอดมาปุ๊บ จะมี อัตราค่าบริการอัตราเดียวก็ต้องมาแก้ไขสัญญากันเพราะสัญญาสัมปทานเราเคยกางแล้ว
ใช่
แต่ละเส้นสายเนี่ยมันมีอายุไม่เท่ากันนะคะก็มาแก้ไขสัญญากันภายในหนึ่งปีนะคะแล้วก็รายงานความคืบหน้าต่อครม.ทุกๆหกสิบวัน
นี่นะฮะก็เป็นพรบตั๋วร่วมที่เป็นร่างอยู่ณปัจจุบันแต่ทีนี้คำถามคือหลายคนก็สงสัยแล้วกองทุนตั๋วร่วมกับกองทุนซื้อคืนรถไฟฟ้าเนี่ยกองทุนเดียวกันไหม
อันเดียวกันไหม
ปรากฏว่าจริงๆไม่ใช่ครับกองทุนตั๋วร่วมมีไว้สำหรับบริหารจัดการการเงินภายในระบบตั๋วร่วม
คือถ้าย้อนจริงๆอ่ะคุณผู้ชมยุคนายกเศรษฐาเนี่ย
อืม
เราจะได้ยินคือเขาหาเสียงมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมก็เป็นรัฐบาลพรรคเดียวกันแหละแต่แค่คนละนายกนายกเศรษฐาเนี่ยเราจะได้ยินเรื่องพรบตั๋วร่วม
ใช่ อ่ะ
แล้วก็จะมีการเข้าไปซับซิไดซ์ตรงไหนขาดทุนจากการปรับมาเป็นราคาเดียวกันก็จ่ายเงินเพิ่มไปสายไหนได้กำไรเกินมาก็จ่ายเงินเข้ากองทุนลักษณะเช่นนี้แต่ไอ้กองทุนไปซื้อคืนหรือเวนคืนรถไฟฟ้าทุกสายมาบริหารเองเนี่ยเราได้ยินหลังจากยุคนายกเศรษฐาไป
อืม ใช่ ใช่
เป็นท่านอื่นพูด
คนละกองทุนกันคนละวงเงินกันคนละเรื่องคนละราวคนละวัตถุประสงค์กันและกองทุนนี้เนี่ยแหละครับที่ยังไม่จบไม่สิ้นว่าเงินจากไหนใช้อะไรทำอะไรบ้างใครตั้งใครเจ้าภาพตอนนี้ที่ถกเถียงกันอยู่และหารือกันอยู่คือสองกระทรวงครับกระทรวงคมนาคมและกระทรวงการคลังทั้งสองกระทรวงต้องพูดคุยกันว่าจะใช้แบบใดตอนนี้สรุปออกมาจากทั้งแหล่งข่าวทางกระทรวงคมนาคมและกระทรวงการคลังบอกว่ามีสองแนวทางแนวทางแรกคือใช้กองทุนใหม่ที่จัดตั้งใหม่ขึ้นส่วนแนวทางที่สองคือการใช้กองทุนเดิม
และคนละกองทุน อ่ะเอาเฉพาะการตั้งกองทุนใหม่ก่อน
นี่
การตั้งกองทุนใหม่ขึ้นมาเพื่อไปซื้อคืนหรือว่าเวนคืนรถไฟฟ้ามาทำยี่สิบบาทตลอดสายเนี่ยนะคะต้องศึกษาวงเงินก่อนการซื้อคืนรถไฟฟ้าเราเคยกางคร่าวๆประมาณ สามถึงสี่ แสนล้านบาท
ใช่
เยอะมากตรงนี้ไปศึกษาให้ได้ข้อสรุปก่อนใช้ตังค์เท่าไหร่ถ้าจะไปเวนคืนต่อมาค่ะก็
เปิดระดมทุน
เปิดวงเงินในการระดมทุนนะแล้วก็สิทธิประโยชน์ทางภาษีตรงนี้ก็ต้องมีการไปลงรายละเอียดของกองทุนนี้กันด้วยว่าจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีแบบเต็ม
ใช่ เออเพราะว่ากองทุนตั้งใหม่จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเต็มมากกว่าถ้าสมมุติใช้กองทุนเดิมมันก็จะมีการเวทน้ำหนักไปใช้อย่างอื่นด้วยทีนี้ถ้าใช้กองทุนเดิมเนี่ยมีแหล่งข่าวก็ยืนยันนะฮะบอกว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะใช้กองทุน Thailand Future Fund หรือ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ ซึ่งกองทุนนี้สิทธิประโยชน์ด้านภาษีเหลือไม่เยอะครับแต่ว่าพิจารณาถ้าสมมุติจะใช้ก็ต้องไปเพิ่มผลตอบแทนเพื่อดึงดูดให้คนเข้ามาอยู่ในกองทุนมากขึ้น และก็เพิ่มวงเงินการระดมทุนโดยต้องแก้หนังสือชี้ชวนนำไปยื่นกลต.ปรับปรุงหนังสือชี้ชวนแล้วแต่แนวทางแต่ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆฝ่ายก็มองว่าการใช้กองทุนเดิมอาจจะยุ่งยากอ่ะตั้งใหม่เลยดีกว่าไหมอย่างไรทีนี้ทางด้านของสครล่ะคุณทิบดีวัฒนกุลเนี่ยผอ.สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจบอกแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ไอการจะไปซื้อคืนรถไฟฟ้าเนี่ยที่เราเคยเปิดว่า สามแสนล้าน สี่แสนล้านเนี่ยบางทีมันต้องพิจารณาจากสัญญาคงเหลือของผู้ประกอบการด้วย
ใช่ก็ต้องไปคุยเป็นสายๆไปเพราะว่าสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าแต่ละสายมีเงื่อนไข ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ต้องไปดูอย่างละเอียดด้วย ยกตัวอย่างเช่น ดูอะไรอะระยะเวลาสัญญาสัมปทานที่เหลืออยู่ บางแห่งเหลือ เจ็ด ปี บางแห่งเหลือ หก ปี บางแห่งกำลังจะหมดแล้ว
ใช่
เป็นต้น ตามสัญญารถไฟฟ้าสายนั้นๆนะคะ แล้วก็มีข้อกฎหมายโครงการร่วมลงทุนระหว่างรัฐกับเอกชน พี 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 อีก ก็ต้องไปดู ถ้าได้ข้อสรุปแล้วเนี่ย สุดท้ายจริงๆ สครค่ะ ซึ่งอยู่ในฐานะเลขาของบอร์ด พี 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 ก็ต้องนำไปนำเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ไปเข้าที่ประชุมอีกทีหนึ่ง
เข้าบอร์ด พี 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 แล้วก็ให้ให้แก้สัญญา
เพื่อไป แก้ไขสัญญา ใช่
ซึ่งมันก็ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าการที่จะเวนคืนรถไฟฟ้าแล้วก็ต้องมานั่งคำนวณคือเมื่อเราได้วงเงินการคำนวณเสร็จก็ต้องมาดูว่าจะตั้งกองทุนใหม่ระดมทุนยังไงซึ่งดูทรงแล้วใช้เวลาพอสมควรแต่มันจะทันยี่สิบบาททุกสายไหมหรือไม่อย่างไรคือถ้าสมมุติว่าการเวนคืนรถไฟฟ้ามาเพื่อบริหารจัดการเองเนี่ยวงเงินเนี่ยเรายังไม่ได้ข้อสรุป
ยังไม่ได้เคาะแต่เยอะแหละ
เรายังเคาะอะไรมากไม่ได้เนี่ยตัวพรบตั๋วร่วมเมื่อแล้วเสร็จเนี่ยคนที่จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายถ้ามันมีแกปเกิดขึ้นน่ะ
อืม
ตรงนั้นน่ะคือใครเออเอาละเดี๋ยวมาคุยกันต่อ
คือรัฐบาลบอกให้ก่อน ก็คือรัฐบาลก็คือเงินภาษีประชาชน
<laughs> นั่นแหละก็ภาษีเราแหละคุณผู้ชมแล้วเขาก็มีการตั้งไว้แล้วด้วยแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อจากนี้นะฮะในขณะเดียวกันถ้ามีการเวนคืนรถไฟฟ้าแล้วเอกชนเขาแฮปปี้ไหมเขารู้สึกดีไหม
ไปฟังความเห็น
คุณกิตพลไพไพศาลกิจนะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บมจ.หลักทรัพย์ ยู โอ บี เคเฮียนให้ความคิดเห็นแบบนี้
เอเฮียน การที่ภาครัฐจะเวนคืนรถไฟฟ้าเอกชนเนี่ยเอามาบริหารเองจะกระทบรายได้บริษัทเอกชนผู้ได้รับสัมปทาน เบื้องต้นเนี่ยประเมินว่ารายได้และกำไรสุทธิที่จะหายไปเนี่ยอาจจะลดลงนะคะเหลือ
หนึ่งในสามหรือหนึ่งในสี่ของฐานเดิมเลยนะ
เออ ถามว่าเยอะไหมก็ต้องไปถามภาคเอกชนว่าเขารู้สึกว่ามันเยอะไหม
นั่นแหละ เขาโอเคไหมล่ะ
แม้ภาครัฐจะปรับสัญญาค่ะเป็นการจ้างเอกชนบริหารแต่ก็จะได้รับเป็นรายได้ประจำแทนไงส่วนผลบวกในระยะสั้นก็ทำให้ผู้ประกอบการได้รับเงินก้อนใหญ่มาเลย
ใช่
ทันทีแต่ว่าก็จะเป็น
คือมันเป็นรายได้ก้อนใหญ่ได้ก้อนเดียวอ่ะ
ผลที่ทำให้รายได้แล้วก็กำไรพิเศษเนี่ยตรงนี้มันจะอยู่บรรจุอยู่ในงบการเงินก็เป็นรายได้กำไรพิเศษที่เพิ่มขึ้นแต่มันเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเพราะมันมาก้อนเดียว
อืม มันมาก้อนเดียวทีเดียวไง
ถัดจากนั้นมันอาจจะลดลง
ใช่แล้วนะครับซึ่งเนี่ยแหละนะฮะก็คือความกังวลของภาคเอกชนแล้วกันว่ารายได้เขาจะหายไปไหมแล้วมันจะเขาจะโอเคไหม
คือ พูดง่ายๆว่าถ้าเส้นไหนเนี่ยกำไรอยู่แล้วพอเป็น
อืม
ยี่สิบ บาทตลอดสายแล้วก็เป็นฟิกฟิกรายได้ที่จะจ่ายเขาแต่ละเดือนเนี่ยเอาละมันอาจจะลดลงแต่ถ้าสายไหนอ่ะขาดทุนอยู่
เหมือนเปลี่ยนจากเจ้าของธุรกิจมารับเงินเดือนนั่นแหละ
ตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะอ้าเป็นเป็น sentiment เชิงบวกกับสายที่ปัจจุบันนี้คนใช้น้อยแล้วก็ไม่ค่อยมีกำไรกำไรอันนี้เป็นแบบนี้
เออ สายใหญ่ๆก็มีที่บริหารอยู่ก็มี บี ที เอส กับ บี อี เอ็ม นี่แหละอ่ะเปิดให้ดูเลย
อืม
บี ที เอส เขาก็รู้ตัวแล้วเขาก็แตกลายธุรกิจก็จริงๆเคยทำคลิปลงใน YouTube ฐานเศรษฐกิจแล้วนะว่า บี ทีเอส
ว่าถ้า
ทำธุรกิจอะไรบ้างไปดูได้
ใช่ใช่ใช่
แต่เขาแตกลายธุรกิจไปเยอะมากแล้วก็มีไปร่วมกับ บี เอ เอส ที ซี ในการทำ High Speed สามสนามบินตอนนี้กำลังรออยู่นะฮะเรื่องของสัญญาและในส่วนของ
ค่ะ
Entertainment Complex ก็มีข่าวว่าจะส่งบริษัทลูกเข้าไปร่วม ร่วมวงด้วย
มีความสนใจว่าอย่างนั้นเถอะมีความสนใจ
เออ ส่วน
ส่วนบี อี เอ็ม
เดี๋ยวเขากำลังจะทำทางด่วนนี่ไงสองชั้นนะน่าจะมีความคืบหน้าในช่วง คิว หนึ่ง ปีหน้านะครับแล้วก็ในช่วงนี้ที่ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเนี่ย บี เอ็ม ยังได้เรื่องของรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการเดินทางที่เพิ่มขึ้นอยู่ดังนั้น บี เอ็ม เองก็จะมีการปรับตัวเหมือนกันในการดำเนินธุรกิจถ้ามีการปรับเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
ส่วนคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกและรัฐมนตรีคมนาคมบอกแบบนี้
อืม
บอกว่าการใช้ตั๋วร่วมเนี่ยและดึงเอกชนเข้ามาระบบเป็นระบบเดียวกันเนี่ยจะใช้บัตร เอ็ม พี วี M อีเอ็มวีเออขออภัยนะครับเป็นบัตรเดบิตและเครดิตทุกธนาคารเข้าร่วมได้ด้วยที่มีสัญลักษณ์
อีเอ็มวี
contactless สามารถใช้แตะค่าโดยสารจ่ายค่าบริการแทนเงินสดได้และจะสามารถจัดตั้งกองทุนตั๋วร่วมชดเชยรายได้เอกชนผู้รับสัมปทานรถไฟฟ้าตั้งเป้าใช้กฎหมายตั๋วร่วมในปี หกสิบแปด เดือนกันยายนไปพร้อมๆกับรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย เอาล่ะนะครับ นี่คือยังไม่ได้พูดถึงการเวนคืน ยังไม่ได้พูดถึงการเวนคืนเอาล่ะเมื่อพรบตั๋วร่วมบังคับใช้กระทรวงคมนาคมนี่ไงครับเตรียมเงินเอาไว้แล้ว คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในช่วงที่ยังไม่ได้เวนคืนรถไฟฟ้ามาเป็นของรัฐเนี่ยมันจะมีเรื่องของค่าชดเชยที่ต้องจ่ายให้กับเอกชนในการเสียรายได้ถ้าคุณกำหนดราคากลางออกมาแล้วมันไม่สอดคล้องกับต้นทุนของผู้ประกอบการดังนั้นกระทรวงคมนาคมบอกว่าเดี๋ยวเอาปีละ แปดพัน ล้านสองปีตั้งไว้เลยภายในสองปีนี้มันต้องจบคือ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน เอามาจากไหนเอามาจากเงินของรฟม.ถ้ารฟม.เงินไม่พอเดี๋ยวใช้งบกลางต่อ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีเขียวผู้รับสัมปทานเดินรถจะหมดสัญญาปีเจ็ดสองเดี๋ยวหลังจากนั้นรถไฟฟ้าสายนี้จะกลับมาเป็นของรัฐทำให้การชดเชยเนี่ยรายได้เนี่ยมีน้อยลงแต่ถ้าเขาเนี่ยอาจจะไม่ยอมในการที่จะให้รัฐไปเวนคืนมาก็ฝากหน่อยละกันรัฐบาลยุคต่อไปเพราะว่าปีเจ็ดสองจะเป็นรัฐบาลชุดหน้าแล้วควรเดินหน้านโยบายนี้ต่อเพราะสายสีเขียวนี่ผู้ใช้บริการ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งระบบ
สายสีเขียวหมดสัญญาเจ็ดสองจ่ายตังค์เขาหรือยังคะที่ศาลสั่งมา ยังไม่ได้จ่ายเลย
อันนั้นคุยกับกทมแล้วกัน
ยังไม่ได้จ่ายเลยแล้วก็ เค ที ไปร้องอุทธรณ์ไว้อีกรอบนึงเนี่ยนะคะอันนั้นก็ต้องจ่ายด้วยนะถ้าเวนคงเวนคืนเขามาเนี่ย
อ่ะส่วนสรุปอีกนิดนึงกับสตุ้งสตังที่จะเอามาเวนคืนรถไฟฟ้าตอนนี้นะตั้งกองทุนต่างๆเนี่ยก็มีการจ้างบริษัทที่ปรึกษาจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานพื้นฐานอยู่นะครับที่ปรึกษาก็ไม่รู้จะใช้เวลาศึกษานานแค่ไหนกองทุนมีระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยสามสิบปีนะครับส่วนแหล่งที่มาของรายได้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมรถติดในห้าปีแรกก็จะจัดเก็บสักสี่สิบบาทห้าสิบบาทเพิ่มขึ้นทุกๆห้าปี
อ่า ที่เราเคยคุยไง อันนี้คนคนใช้รถก็ต้องเตรียมตัวนะเอออันนี้ต้องเตรียมตัวนะถ้าเกิดว่าเป็นกองทุนนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากธรรมเนียมรถติดห้าปีแรก
เออ
อัตรา สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะแล้วก็เพิ่มการจัดเก็บค่าธรรมเนียมทุกๆห้าปีด้วย
เออ ครับ
ไอ้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเนี่ยห้าปีแรกต่อไปเนี่ยเพิ่ม ผลการศึกษาเนี่ยคาดว่าจะแล้วเสร็จกลางปี
หกแปด
หกแปด
นั่นแหละคือมีสองการศึกษานะกองศึกษาจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเวนคืนและศึกษาค่าธรรมเนียมรถติดคือตอนนี้เท่าที่ฟังมาจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะแบบมันจะศึกษาอะไรเยอะแยะขนาดนั้นก็ก็ต้องศึกษาแต่ถามว่าอะไรเสร็จก่อนอันนี้พูดได้ยากเลยว่ามันไทม์ไลน์มันจะไปด้วยกันได้เร็วแค่ไหน
อินฟราฟัน ถูกต้องแล้ว ค่ะ
ส่วนพื้นที่เป้าหมายก็ตามนี้นะฮะมี เจ็ดแสน คันต่อวันนะครับเอาละนี่ ทิ้งท้ายกันนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมที่เห็นว่าสายสีม่วงกับสายสีแดงเนี่ย
เออจากการใช้งานจริงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
เออ ใช่เพราะว่า
จำนวนกับรายได้
คือมันต้องดูรายได้ครับว่ารายได้เขาลดลงแค่ไหนคือในมิติของผู้ใช้บริการในสายสีม่วงและสายสีแดงเนี่ย มีการใช้ใช้บริการมากขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วที่มีการประกาศว่าสองสายเนี่ยขอเป็นยี่สิบบาทตลอดสายแล้วรัฐบาลก็มีความหวังนะครับที่จะให้คนมาใช้บริการในสายสีม่วงและแดงมากขึ้นปรากฏว่าจริงครับ นี่คือช่วงวันที่สิบสี่มีนาคมปีหกเจ็ดสังเกตว่าผู้ใช้บริการถ้าเทียบกับก่อนและหลังในช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ย มีผู้ใช้บริการมากขึ้น
อืม
รวมสองสายก็มีผู้ใช้บริการมากขึ้น
อืม
และมีผลการศึกษาออกมาว่าแล้วขาดทุนไหมล่ะ
อืม
เมื่อมีผู้ใช้บริการมากขึ้นแล้วไอ้ปริมาณที่มันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยมันซับซีไดรายได้ที่หายไปได้ไหมปรากฏว่ารายได้ที่หายไปเนี่ยเขาบอกว่าก็ต่ำกว่าที่คาดว่าจะหายไป
อ๋อ
อ่าก็ถ้าเป็นสายสีแดงเนี่ยรายได้หายไปเล็กน้อยไม่กี่ล้านน่าจะหลักสิบล้านส่วนสายสีม่วงเนี่ยหายไปเกือบเกือบจะร้อยล้านน่าจะประมาณนั้น
เรียกว่า ขาดทุนน้อยกว่าที่คิดอ่ะ
แต่ก็ขาดทุนนะ
แต่เดิมก็ขาดทุนอยู่แล้วคนไม่ค่อยใช้อยู่แล้วแดงกับม่วงคนใช้น้อยอยู่แล้ว
คือออก คือออกมาบอกว่าขาดทุนน้อยกว่าที่คิดแต่ถ้าผมเป็นผู้ประกอบการรถไฟฟ้าเดิมอยู่ที่รับสัมปทานอยู่เนี่ย มันขาดทุนไง
ม่วงแดงของรัฐไงก็เข้ามาดูแลได้ก่อน
อ่ะนะครับ
ยี่สิบ บาทตลอดสายอ่ะเป็นแบบนี้นะคะก็รอลุ้นกันค่ะว่าหกแปดกลางปีใช่ไหมเราจะได้ใช้ไหมยี่สิบ
เออ
บาทตลอดสายอันนี้เอาใจช่วยนะคะเพราะว่าเราอยากเห็นค่าครองชีพของประชาชนที่เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยไม่มีส่วนเพิ่มในเรื่องของค่าครองชีพจากการเดินทางบางทีเนี่ยโอ้โหครึ่งหนึ่งของค่าแรง
อ่ะ ใช่ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ